Hello my friend ตอนนี้เราจะมาทำประวัติของแซนที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งแซนตัวนี้ชื่อตามชื่อของมันก็คือบัคแซนหรือมาจากเอ้ยแม็กแซนนะครับ หรือมาจากจักรวาลแม็กเทลนะครับ ซึ่ง ประวัติของแม็กแซนตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นแบบว่าถูกแกสเตอร์ทดลองนะครับ ซึ่งแกสเตอร์เนี่ยนะก็ได้ทดลองพลังแห่งบัคกับเขา ซึ่งแกสเตอร์ตายเพราะอะไรรู้ไหมครับ ในขณะที่แกสเตอร์กำลังเดินและเขียนวิจัยอยู่นะครับไออิงกับไอเออร์เลอร์มันตอน ไออิงนะครับ มันก็ได้ตอนมันเด็กๆ มันก็เปิดประตูมาตรงนี้ไง แล้วมันก็วิ่งเล่น แล้วมันก็ชนแกสเตอร์ตกลงไปตาย ซึ่งเป็นการตายที่น่าอนาถ แต่ก็น่าจดจำในระดับหนึ่งนะ นะครับ ซึ่งแม็กแซนตัวนี้นะครับ เขาจะมีน้องชายชื่อว่าปาไปรัส ซึ่งปาไปรัสนะครับ จะไม่อยากเป็น Royal Guard เพราะไม่อยากทำร้ายมนุษย์ นะครับ และจะปกป้องมนุษย์จากอันไดและไม่ชอบไม่ถูกกับอันไดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนแซนนะครับเขาจะเป็นคนที่ขยันตัวสูงมาก และเขาเนี่ยนะจะชอบในการทำงาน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  ซึ่งเราจะมาดูตัวแกสเตอร์บัสของเขากันบ้างนะครับแกสเตอร์บัสของเขานะครับจะมีรูปร่างที่แตกต่างจากแกสเตอร์บัสตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตรงที่ว่าแกสเตอร์บัสของเขานะครับจะมีชงอยแหลมคมสูงนะครับ ฟันรูปร่างที่เหมือนกับไดโนเสาร์ยิ่งกว่าแซนตัวอื่นนะครับ และจะมีบัคต่อออกมาครับ ซึ่ง ก็ถือว่าเท่นะ เพราะว่าผมออกแบบตั้งหนึ่งชั้นครับ ผมพูดว่า1,500,000นะครับ แต่ตะกี้เผลอตัดไป ก็มาดูร่างต่อไปของแซนกันเลยนะครับ ร่างต่อไปของแซนเนี่ยนะ จะเป็นร่างที่นะครับเขาเรียกว่า โอเมก้าแม็กแซนนะครับ เป็นแซนที่มีพลังแห่งควอนตัม และเอ้ยมีพลังแห่งอะตอมและพลังแห่งบัคอยู่ในตัวนะครับ และเขานะครับจะมีรูปร่างที่คล้ายๆกับไอ้แกนแซนอยู่พอสมควรนะครับ แต่จะมีความเท่กว่านิดๆนะเพราะว่ากูออกแบบต้อง3วันอี ครับซึ่งกระดูกของเขานะครับ จะมีแค่สีเหลืองกับสีฟ้าเท่านั้นนะครับ เขามีความสามารถสูงมากนะครับ ในการวาร์ปเคลื่อนที่ได้ความเร็วกว่าเสียงนะ ครับสามารถ damage ของเขานะครับประมาณ 9 นะครับ ซึ่ง damage แซนปกติ1 1 damage HP 1แม่งก็จะตายแห่นอยู่แล้วนะครับ มี damage 9 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเขาจะมีพลังแห่งบัคที่เข้มข้นขึ้นและตาเวทมนต์ของเขานะครับ จะครบทั้งสองด้านและสีจะแยกกันแบบชัดเจนสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งแม็กโอเมก้าแซนนะครับ จะเป็นนักรบในอดีตกาลนะครับ ที่สืบทอดกันมาในหมู่ skeleton นะครับ ซึ่ง skeleton มี สามารถปลดล็อกพลังแห่งบัคได้นะครับ แต่ว่าแกสเตอร์รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว จึงทำการทดลองกับแซนที่เป็นลูกของตัวเองเหี้ยเหนื่อยชิบหายเลย นะครับ ซึ่งเขาจะมีพลังแห่งควอนตัมทำให้หมัดของเขารุนแรงมากขึ้นนะครับ โอเค ไปดู Gaster Bus ของเขากัน Gaster Bus ของเขาก็เห็นตามรูปเลยนะครับ มีฟันที่แหลมคมนะครับ ครับจงอยปากที่สูงและใหญ่ขึ้นนะครับ และพลังแห่งบัคที่รุนแรงจนออกมาเป็นเปลวไฟผสมนะครับ ซึ่งความรุนแรงนะครับก็สุดยอดสุดๆไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับแรงปณิธานและพลังงานของแซนนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับได้รับสมญานามว่า King of the Gaster Bus นะครับ เป็น Gaster Bus ที่สมบูรณ์ที่สุดในจักรวาลนะครับในจักรวาลนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่ AU อื่นนะ ซึ่งเราไปดูร่างสุดท้ายของเขากันเลย ชื่อของร่างสุดท้ายของแซนก็คือ Ultra Max Sand ซึ่งแซนตัวนี้นะครับจะเป็นพลังแห่งอะตอมควอนตัมนะครับ ซึ่งเป็นนักรบ skeleton ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ ซึ่งเขาจะไม่มี Gaster Bus หรือกระดูกนะครับ แต่เขาจะใช้วงแหวนควอนตัม วงแหวนอะตอมเมติกของเขานะครับ ในการโจมตีแทนนะครับ ซึ่งการแต่งตัวของเขาก็คือจะใส่รองเท้าบูทและสนับนะครับ ซึ่งแซนตัวนี้นะครับจะมีพลังแห่งบัคที่แข็งแกร่งกว่าจีโนอีกนะครับ ซึ่งเขาเป็นอมตะนะครับ ซึ่งจะโผล่ออกมาในเจโนไซด์ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับกับบอท AU ที่ผมสร้างขึ้นเองนะครับเฟี้ยวฟ้ารอตักผ้าไหมครับกับแม็กแซนนะครับ จะเป็นใน part ต่อไปติดตามกันเลยนะครับ อย่าลืมชอบตะไคร้เฟซกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ